เนื่องจากวัสดุที่เราใช้ด้านบนนะครับที่เป็นที่นั่งเนี่ยเป็นตัวไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับจริงๆเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่ทนแดดทนฝนอยู่แล้วใช้งานภายนอกใช่ไหมครับแต่แนะนำว่าให้ทำการทาสีเพื่อนะครับป้องกันด้วยนะเพราะว่าการทาสีเนี่ยจะเป็นตัวช่วยป้องกันเนี่ยได้อีกระดับหนึ่งเลยการใช้งานก็จะทนทานยาวนานเนี่ยได้เป็นอีกเท่าๆตัวเลยนะเพราะว่าแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยจริงๆเขาจะมีคุณสมบัติที่ดูดซึมน้ำด้วยนะครับอมน้ำไว้ด้วยถ้าโดนฝนอะไรพวกนี้นะมันก็จะทำให้ตัวแผ่นนะอาจจะมีการเปื่อยมีการเป็นคราบหรือว่ามีเชื้อราเกิดขึ้นได้แต่การทาสีก็จะเป็นตัวช่วยป้องกันได้อย่างดีเลยครับจะทนแดดทนฝนเพิ่มไปอีกยาวนานเลยนะครับแล้วก็เพิ่มให้ตัวสีของตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เราอะดูสวยงามด้วยยิ่งตัวนี้เป็นลายไม้ด้วยนะครับก็เลือกเป็นสีลักษณะโปร่งแสงมันก็จะโชว์ในส่วนของลายเสี้ยนของตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ด้วยนะวิธีการทาก็จะไม่ยากนะเราจะทาสีรองพื้นหนึ่งเที่ยวนะครับแล้วก็ทาสีจริงเนี่ยอย่างน้อยสองเที่ยวขึ้นอยู่กับความเข้มที่เราต้องการนะครับส่วนสีที่ผมใช้ก็จะเป็นสีสำหรับทาแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เลยนะครับตัวนี้จะเป็นของ Woodtech นะเขาจะมีทั้งสีแบบทึบสีโปร่งแสงอะไรพวกนี้เราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับเราก็จะได้เป็นม้านั่งยาวสามเมตรนะครับที่ทาสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะส่วนตัวฐานจริงๆเนี่ยเราจะทาด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแต่ของผมมันจะใช้เป็นสีปูนของเขาเลยเนี่ยครับลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปใช้งานในบ้านของเราเนี่ยตามที่เราต้องการได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียการทำม้านั่งยาวสามเมตรใช้งานเองนะครับ